จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางฮานอยของวันที่ 21 ธันวาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า ทั้งสามนอย ทั้งนอยพิเศษ นอยปกติ แล้วก็นอย VIP จ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทาง เฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะ ของฮานอยที่เฮาให้ไปวันที่ 20 ธันวาเนาะ ว่าผลทั้งสามนอยออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลนอยแรกก่อนเนาะจ้ะ ของนอยพิเศษก็ให้ไป ฟัน 7 วิ่งรูด 8 กับ 7 ผลที่ออกมาบนออก 590 ล่างออก 01 จ้ะ สำหรับนอยพิเศษเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็บ่เข้า ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ เฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น ก็เบิ่งผลนอยพิเศษไปแล้ว ก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะ สำหรับผลนอยปกติ ว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ สำหรับนอยปกติ เฮาก็ให้ไป ฟัน 7 วิ่งรูด 8 กับ 7 ผลที่ออกมาบนออก 271 ล่างออก 61 จ้ะ เฮากะเข้าบนเนาะจ้ะเนาะ เป็นตัวฟันวิ่งรูด 7 กะออก 71 เนาะจ้ะ เป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะ สำหรับผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะ ได้เอาไปเป็นแนวทาง ได้หลายได้น้อยกันบ่ ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ เฮากะเข้าบนกันไป กะเบิ่งผลนอยปกติไปแล้ว กะไปตามต่อเลยเนาะจ้ะ สำหรับผลนอย VIP ว่าผลออกตัวใด สำหรับนอย VIP เฮาก็ให้ไปฟัน 7 วิ่งรูด 8 กับ 7 ผลที่ออกมาบนออก 493 ล่างออก 42 จ้ะ สำหรับนอย VIP เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็บ่เข้า ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ เฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น กะเบิ่งรายงานผลกันไปแล้ว ก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะ สำหรับแนวทางฮานอยวันที่ 21 ธันวาเนาะจ้ะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ 21 ธันวาเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ถึง3น้อยคือเก่าถึงน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP จ้ะก็มาเบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษกันก่อนเนาะจ้ะ สำหรับน้อยพิเศษก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น4กับเด่น5ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน5วิ่งรูดก็ให้4กับ5ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้53 54 55 56จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้40 41 42 43จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เนาะจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะก็มาตามต่อสำหรับน้อยปกติก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น1กับเด่น2ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน1วิ่งรูดก็ให้2กับ1ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้12 13 14 15จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้22 23 24 25จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยปกติไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อย VIP ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอย VIP นะจ๊ะก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น7กับเด่น8ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน7วิ่งรูดก็ให้8กับ7ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้70 71 72 73จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้80 81 82 83จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อย VIP ไปแล้วเนาะจ้ะเนาะเป็นจังได๋แน่เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางฮานอยวันที่21ธันวาไปแล้วเนาะจ้ะถึง3น้อยถึงน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็น้อย VIP จ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะมักชอบตัวใดเราก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใดเพื่อเราจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เราคิดไว้ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า